หนาได้ใช้ศึกษาไม่ถึงครึ่งเหมือนหมดเรี่ยวแรงจะก้าวขาเมื่อเห็นราคาต้องยืนอึ้งครึ่งหนึ่งของค่าขนมต้องจมกับอุปกรณ์ที่แพงสรุปโรงเรียนนั้นช่วยอบรมหรือว่าเอาเด็กมาฆ่ามาแกแดงตัวเป็นนักบุญช่วยคำจุนแค่ต่อหน้าพอลับหลังก็เนรคุณจนผู้ปกครองเขาต่อว่าแต่ถ้ามีคนมาตรวจโรงเรียนก็รีบฟอร์มเซียนทำวางท่าเหมือนกับอาหารที่รสชาติแย่แค่เอาผักชีมาโรยหน้าคาใจมาเนิ่นนานห้องน้ำเหมือนคุกไม่มีผิดเมื่อเทียบของเด็กกับของอาจารย์จะให้เหมือนกันคงหมดสิทธิ์ติดป้ายเพื่อเป่าประกาศให้เด็กช่วยกันประหยัดไฟแต่ห้องพักครูแม่งโคตรประหลาดเห็นแต่มือถือที่ชาร์จไว้ปลูกฝังให้ท่องจำและนำไปพัฒนาที่เกรดเป็นเหตุที่เด็กต้องเชื่อฟังยอมเสียสตังค์ไปเรียนพิเศษเกรดสวยอาจารย์ก็อวยเพราะรวยจากการสอนนอกเวลาไอการศึกษาที่แม่งเฮงซวยกูต้องให้ควยเป็นธรรมดาเป็นเพียงธุรกิจที่พวกผู้ใหญ่ใช้เอาไว้หากินเป็นความทุจริตที่เด็กทุกคนนั้นเจอกันจนชินไม่เคยเปลี่ยนแปลงแม้ว่าแกโลกยังหมุนไปกลับเป็นเหล็กในที่ทิ่มแทงอนาคตเด็กไทยเป็นเพียงธุรกิจที่พวกผู้ใหญ่ใช้เอาไว้หากินเป็นความทุจริตที่เด็กทุกคนนั้นเจอกันจนชินไม่เคยเปลี่ยนแปลงแม้ว่าแกโลกยังหมุนไปกลับเป็นเหล็กในที่ทิ่มแทงอนาคตเด็กไทย Yeah อ่ะฮะอ่ะฮะชิสวิป เด็กนิเทศเว้ย วันนี้กูมีเวลามาเทศนาให้พวกหมาหมาฟังที่ชอบมาตีราคาต่างๆนานาให้คนอื่นฟังพังบ้างก็เปรียบเทียบและยัดเยียดความคิดตนอ้างว่าตกงานกันเพียบกูอยากจะเสียบให้มิดคมไม่ค่อยสบอารมณ์ที่บอกว่าเรียนเพราะค่านิยมกูสร้างผลงานด้วยความภาคเพียรไม่ใช่แกงเสียนให้ใครเขาชมมือข้างหนึ่งถือกล้องอีกข้างหนึ่งกูถือดินสออย่าเอาความเชื่อไปเกี่ยวข้องที่โลกต้องการไม่ใช่แค่หมอพวกปากปีจอจะบ้าบอให้มากความเพราะกูมีฝันที่มากพอไม่ใช่นั่งรอให้ลากตามแล้วก็ไม่ได้เป็นไม้บรรทัดที่เราไปวัดกับใครต่อใครเลิกดูซีดีแล้วก็โทรทัศน์ให้มันคอยชี้ชัดว่ามึงมั่นใจร้องเพลงผ่านไม่หวั่นใครจะนินทาเห็นเงินสำคัญกว่าสิ่งใดพวกที่กูเจอจนชินตาความฝันเท่านั้นคือปัจจัยที่มันนำพาตัวกูมาความคิดพวกมึงมันต่ำไปความรู้ก็ยังแค่งูปลาควยมนุษย์ปู่ควยมนุษย์ย่าควยมนุษย์ป้าควยมนุษย์นาควยมนุษย์ อาแจกมันไปอีกชุดถึงพวกไม่หยุดนินทาวางตัวเป็นผู้มีคุณวุฒิแต่เสือกดูถูกวิชา fuck มนุษย์ปู่ fuck มนุษย์ย่า fuck มนุษย์ป้า fuck มนุษย์นา fuck มนุษย์อาแจกแม่งไปอีกชุดถึงพวกไม่หยุดนินทาวางตัวเป็นผู้มีคุณวุฒิแต่เสือกดูถูกวิชา พวกกูสร้างหนังสร้างละครใช้บั่นทอนความเบื่อหน่ายต้องทำงานเป็นขั้นตอนและกันกองก่อนเริ่มถ่าย อย่ามาก้าวก่ายต่างคนก็ต่างมีหน้าที่เดี๋ยวกูจะถีบให้หน้าสายไม่ว่ารุ่นพ่อหรือรุ่นพี่ เรียนทางด้านนี้ต้องเน้นหัวที่ create จะทำงานเป็นไม่เป็นเขาไม่ได้